Celebrate success, so now we. Yeah, that's right, you know we. Yeah, that's right, you know we. I thought I told you that we.
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน Star League รายการ Turn Pro Tournament จูกู้นะครับผม กลุ่มที่เท่าไหร่แล้ว กลุ่มที่หกนะครับวันนี้ครับก็จะมีการคัดเลือกตั้งแต่กลุ่มห้า กลุ่มหก กลุ่มเจ็ดและกลุ่มแปดนะครับวันนี้ก็เป็นกลุ่มอตอนนี้เป็นกลุ่มที่หกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแต่ละทีมกระโดดลงในโซนของเมืองอะไรกันบ้างนะครับผม อ่าแล้วเหมือนพีคกับเออ ตีที่แปดเหมือนจะไม่ได้ไปพีคนะแต่ตีตีที่เท่าไหร่นั้นตีหนึ่งนะครับไปพีคนะ อ่าแล้ว ต้องดูกันนะครับว่าจะมีคนลงท้ายเมืองกันบ้างหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีคนลงซ้อนจุดกันไหม เหมือนจะแบ่งกันลงตัวครับเหมือนจะแบ่งกันลงตัวเลยนะฮะว่าตีสิบเอ็ดกับตีเก้าเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันครับ ทีมที่หนึ่งครับ อาร์ ซี บี อาร์ นะครับ โหนสลิงข้ามไปโอ้ย ลงสีมีคนไหมล่ะ แล้วลงสีไม่มีฮะถือว่าใช้ได้เลยอย่างนี้ โอ้แต่โซนนี้น่ากลัวมากๆเลยนะโซนที่สิบเอ็ดที่เจ็ดที่สองนะครับ ที่หนึ่งข้ามไปแล้ว ถึงแล้วไปดูที่ที่สองกันต่อครับ เข้าโคตาตัวหนูแรมบู เฮ้ย โอ้ชื่อไม่สุภาพเลยคนที่สองเนี่ย บักท็อปอีอีนะครับ ไปที่ที่สามกันต่อครับ ดี ดี สายลมอันนี้ที่ ดี ดี เอ ไอ นะครับผม อยู่โรงไฟฟ้ามาส ที่ที่สี่ เอ็ม NB ครับโรงงาน ซาเวียบานาบี้ ซี จี ก้องบูแฟนอีเอ๋ยโอ้เกิด อยู่แถวโซนริมเขื่อนนะครับที่ข้ามสะพานมาเนาะ โอ เอ็ม จี ก่อแก้วครับตีที่หก H H2K ออสการ์ พี เอส เอ็กซ์ วัน ทีมที่เจ็ดครับหอดูดาว อาร์ แซด อาบันอาบังเหรอ ชาร์ก กูวิน และกูนิว ทีมที่แปดครับ ดี เจ Not Sleep นะครับโอ้โหมาสามเองนะฮะเหมือนจะหลุดไปหนึ่งนะครับ โอ้โหน่าจะเซ็งกันจัดๆเลยฮะน่าจะโอ้โหมึงทำไมไม่เช็คเน็ตหน่อยอะครับ รอบคัดเลือกนะครับแล้ววิ่งแบบวิ่งพลาดนะใกล้ๆเหนือโซนบิมาสกิ ทีมที่เก้าครับโอ้โหอยู่กันชิดๆเลยสนามยิงเป้าครับที่สิบเอ็ดและที่สองอยู่ใกล้ๆเลยเนาะ ทีมที่สิบกันบ้างครับอูเรือครับบอยแบล็คไฮเปอร์ โอซิลิส ยิงหัว วี ที จี ดีน่าเหรอ ดีน่า จี ไนน์ เค เด็กชาย โอ ที ฟินนะ ที่สิบสองครับ อิลรี่ จอห์นวิก อยู่แถวหอขาวโพชินก ชิวๆสบายๆ สิบสองทีม สี่สิบเจ็ด ท่านที่ยังเหลืออยู่ จะบวกกันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ ดูดิครับ โอ้โห เหมือนนัดกันมา แล้วตีหนึ่งเข้ามา แล้วตีห้าออกแบบชิวๆอ่ะ เหมือนเอ้ย ไม่มีของเลย ทีมที่ห้าเขาเล่นอะไรกัน คนนี้ไม่มีปืน โอโน เกินไป เอ้ย มีการอ่านวงเว้ย เรียบร้อย วงเข้า กลางๆแมปหน่อยแหละ ตึง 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 แล้วตี้ที่หนึ่งวิ่งตามมาเนี่ย ดูดิเหมือนรู้อ่ะ โอ้ย แล้วโดนยิงหลังไปอย่างนี้ ล้มน็อกดาวน์แน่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 เรียบร้อยครับ น็อกดาวน์คนที่หนึ่งไปแล้วโดน first blood ไปครับ อาร์ ซี บี อาร์ นะครับ เจอแล้ว เขาเลือกฟาร์มในโซนที่แบบเกลือเกินอ่ะ แล้วตี้ห้ากับตี้หกเหมือนจะอยู่ใกล้กันเลย นี่ไง อันตรายแล้วแหละ เนี่ย แฟนอีเอ๋ย อยู่ดีๆเหมือนพี่ไปด่าเขาอ่ะ แต่พี่ไม่ได้ด่านะ แล้วเลือดไม่เต็มด้วยอ่ะ โอ้โห แล้วเขารู้ แล้วเขารู้ ยิงถังระเบิดใส่แบบนี้ สวยแล้ว เบอร์ห้าผมว่ารอดยาก เบอร์หนึ่งก็จะเข้าหลังหรือเปล่า นี่อ่ะ เบอร์หนึ่งก็จะเข้าหลังด้วย อ่า มาดูกันหน่อย เหมือนอ้อมเข้าแหละ เดี๋ยวตัดไปดูตี้อื่นกันบ้างครับ ตี้หกครับ ล้อมแล้วฮะ หนึ่งสี่ครับ แล้วหลังอย่างนี้ครับ รั่วครับ แฟนอีเอ๋ยล่วงครับ บอกคำเดียวครับ ว่าตอนนี้อีเอ๋ยเดือดแล้วฮะ แฟนอีเอ๋ยทำไม่ได้นะครับ แฟนอีเอ๋ยบอกว่าพี่ขอโทษ เอ๋ย เอ๋ยน้องรัก ไอ้ขอโทษ ส่วนตรงอื่นเนี่ยเหมือนสมานฉันท์อะ อ่าแล้วตีห้ามียิงเคาะใส่อะ อยากเจอหน่อยหรือเปล่าล่ะครับ เป็ดหลอน เบอร์หนึ่งก็จะมาเข้าหลังอีกทีนึง เอาดิ ก็ได้หมดใช่ไหมถ้าสดชื่นตีให้คนหนึ่งโดนนี่เรียบร้อย เหลือเลือดแปดสิบเก้าครับแล้ววิ่งผ่านหน้ากันเป็นเพื่อนกันเลยฮะตีที่หนึ่งจะจุกตามทันไหมครับเบอร์ห้าซาเวียบานาบี้ด้านหน้าก็มีอีกหนึ่งหลังก็รั่ว เรียบเรียบร้อยจุกไปอีกหนึ่ง step ครับ เอาแล้วฮะเกมไล่จับครั้งนี้ครับ และโอ้โหแล้วบนบ้านเห็นอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับหัวแตกโอ้โหแล้วเมื่อกี้ เหมือนจะได้นะแต่ไม่ได้นะต่อยหัวเข้าไปหรือเปล่า เลือดเข้าก็แรงอยู่แล้วกลายเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์หกครับเจอกันเองแล้ว โอ เอ็ม จี ครับไล่ตามแล้วเก็บน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับเบอร์หกครับแล้วเบอร์หนึ่งว่ายังไงโดนยิงลูกซองยัดเข้าไปครับ ไหวเปล่าหลังขาดเกือบครับตั้ง ice wall ได้ทันด้านขวาก็มีการจุกใส่กันแล้ววิ่งเข้ามาชาร์จครับส สมหวังครับสมหวังเก็บน็อกดาวน์ไปได้ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ แล้วมีคน cover จากบ้านสองชั้น นิวคิวลีดเดอร์ไปแล้วโดนยิงหลังเข้ามาจังหวะนี้วันว่าไงวันว่าไงใจถึงพึ่งได้หรือเปล่าครับออสการ์ตามเข้ามาจากซ้อนครับแล้วหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสามเจ็บอยู่ครับออสการ์ออสการ์ ออสการ์ถอยก่อนครับ H2K อูอีครับอูอีว่าไงครับตัดภาพไปดูครับออสการ์ด้านซ้ายโดนบีบเข้ามาแล้วหลังรั่วอย่างนี้เรียบร้อยครับโดนเก็บน็อกดาวน์เหลืออูอีคนเดียว อูอีจะยอมเลยหรือเปล่าแล้วโอ้โหโดนกระทะเข้าไปทางโป้งเป้งครับยามีสี่ครับเกาะสี่หมวกสอง แล้วจุกกลับมาเส้นเดิม แล้วเบอร์หนึ่งบอกว่าปล่อยเข้าไปนะครับ เพราะฟาร์มของก่อนครับ ส่วนเบอร์ห้ารอดซะงั้นครับ เป็ดหลอนบอกรอดแล้ว สิบสองทีมครบครับ แล้ว วี ที จี โอ้แล้วเรียบร้อยหำคุมคิคุมกิ๊กกุ๊กกุ๊กหำคิมกุ๊กกุ๊กอ่ะวิ่งเข้ามาครับปาชดะกันครับ ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้มีเจ้าของอยู่นะฮะจะมาเคลมบ้านเนี่ยต้องดูชื่อดูแซ่ด้วยนะครับ เบอร์สองว่าไงไหวเปล่า เบอร์สองจะไหวเปล่า ดินนะครับผมข้ามถนนไปแล้ว หนูแรมบูว่าไง หนูแรมบูทำไมหันหลังมาทางนี้วะ แล้วหนูแรมบูครับมาแล้วเหมือนมาแล้วหลุดจาก เอ เอฟ เค ไปแล้วเมื่อกี้แม่ใช้ตากผ้านะครับ สิบสองทีมสามสิบเก้าท่านครับอยู่กันแทบจะครบเลยนะฮะ ครบสิบสองตี้แต่แม้ว่าคนจะหายไปนิดหน่อยครับแต่ยังอยู่ครับยังไหวครับ ยาวไป โอ้ต่างฝ่ายต่างแบบมีจุดอยู่ของตัวเองเลยนะ เกมนี้ผมบอกเลยว่าท้ายวงเนี่ยเดือดสุดๆเดือดแบบอลังการมหาศาลงานจ้างเลย ผมดูแล้ว สายเดินเกมล้วนๆไม่มีไม่ไม่มีตี้แบบตัว งัดถังงัดให้หายไปทีละทีมสองทีมสามทีมเหมือน เจ วี เมื่อสักครู่นี้ เพราะฉะนั้นเกมเนี้ย แบบวิ่งไปเจอกันยิงกันนิดหน่อยถอย ชัวร์ แล้ววงโพชิโนอีกแล้ว นี่ฮะอยู่กันครบเต้เบอร์หนึ่งครับ เดินล้อขอบวงนะฮะ ไปต่อครับ อิรี่จอห์นวิกครับขอบวงเหมือนกันครับหอขาว แล้วเบอร์เจ็ดกับเบอร์สี่ครับ เอาแล้วครับ แต่ว่าเปิดน็อกไปได้นะแม้ว่าเขาจะอยู่จุด position ที่สวยกว่านะครับ โอ้โหสไนแล้วเก็บ kill ไปได้ครับ อย่าแหลมออกมานะฮะ อาแซดรออยู่ครับเรสโซน เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะนี่เห็นไหมเปลี่ยนทิศวิ่งแล้วเห็นไหมเขาไม่งัดเขาเขาจะเอาอันดับให้ได้ครับทุกทีมครับ สิบสองทีมยังไงสิบสองทีมอย่างนั้น แต่เบอร์ห้ากับเบอร์หกมีสิทธิ์โดนตัดออกจากเกมอยู่ครับตอนนี้ เบอร์เจ็ดบอกว่าเดี๋ยวขอเอารถเข้าไปก่อน เฮ้ยนี่คนนี้ฟาร์มฟาร์มยาก่อนหายาก่อน เป็ดหลอนอยู่ได้ แล้วเบอร์หนึ่งกำลังจะเข้ามาข้างหลังเป็ดหลอนนะ แต่ว่าเบอร์สี่เอ้ยไม่ใช่เบอร์สองเบอร์เจ็ดนี่สิ เบอร์สองใช่ไหมยิงแป๊บนึงถอยละ เป็ดหลอนโดนเก็บออกจากเกมครับตรงนี้ครับเป็นเบอร์หนึ่งครับที่เก็บไปได้ สิบเอ็ดทีมสุดท้ายครับณตอนนี้ครับ ถามว่าเยอะไหมเยอะครับ ขออนุญาตเปิด minimap ไว้ครึ่งจอนะฮะเพราะว่าทุกคนจะได้ดูการเดินเกมของทีมตัวเองด้วยแล้วก็พี่จะได้รู้ด้วยว่าทีมไหนยิงกับทีมไหนอยู่ด้วยนะครับ เพื่อการจับภาพที่รวดเร็วทันใจนะครับ เบอร์เจ็ดดมวงนิดหน่อย ต้องหามุมเข้าวงครับหายากครับตอนนี้ เบอร์สิบเอ็ดน่าจะระวังการเข้าหอนาฬิกาอยู่ครับตอนนี้ แต่ว่าต้องรู้ด้วยนะครับว่ามีตี้กำลังเข้ามาแล้วฮะตรงนี้ เบอร์เจ็ดกับเบอร์สิบเอ็ดครับน่าจะเจอกันแน่แท้ อ่าและเห็นแล้วฮะเบอร์เจ็ดเห็นก่อนแล้วครับ ผมคาดว่าเบอร์สิบเอ็ดก็น่าจะทราบนะ แล้วผมว่าเอากันแล้วล่ะจังหวะนี้เนี่ยเอากันแล้วล่ะเหมือนจะไม่ทราบแล้วโอ้โหสับสไนใส่ครับว่าไงฮะสองหนึ่งครับหลังขาดหลังขาดว่าไงเบอร์สิบเอ็ดหลังขาดเรียบร้อยโดนเก็บน็อกดาวน์ครับแล้วเบอร์สิบเอ็ดจะเข้ามาซ้อนเพื่อนหรือเปล่าเบอร์สิบเอ็ดว่าไงครับอุ้ย เบอร์สิบเอ็ดขึ้นหอครับโอ้โหเพื่อนอยู่ข้างใต้นะฮะ เบอร์สองอยู่ด้านหน้าแล้วด้วยครับเบอร์สอง หนูแรมนี่เขาน่าจะหลุดอ่ะเน็ตเขาน่าจะไม่ไหวแล้วแหละเรียบร้อยหนูแรมเขาน่าจะไม่ไหวหรอกสภาพอาการดูแล้วนะครับ น่าจะเน็ตฟรีครับไวไฟวัด บักท็อปอีอี แย่แล้วฮะตรงนี้บักท็อปอีอีผมบอกเลย เบอร์เจ็ดไปเจอกับเบอร์สองอีกคนหนึ่งด้วยแล้วแฟดเข้ามาตรงนี้หน้าขาว เป็นอัมม่าเลยครับตรงนี้ครับขาวจั๊วยาวนาน กาลนานเทินจะเข้าหรือไม่เข้า แฟดโดนแต่ไม่เข้านะครับเบอร์สองว่าไงครับอีกท่านหนึ่ง เบอร์เจ็ดจะปล่อยเข้าเลยหรือเปล่า แล้วเข้าด้านหลังอย่างนี้ครับปาดเข้ามาเรียบร้อยโดนเก็บน็อกดาวน์ วี ที จี เล่นดีนะฮะ ใช้ได้เลยครับ เบอร์สองโอ้ยเรียบร้อยไหมเกือบล้มนะฮะเกาะสี่แล้วโดนเก็บน็อกดาวน์ไปจนได้ครับเบอร์สองยังอยู่ดีครับนี่ฮะตัดภาพกลับคืนมาเพื่อนจะขึ้นมาซ้อนไหม ขึ้นมาอีกอ้าวขึ้นมาอีก เออเอาชัวร์ครับ ขึ้นมาแล้วโอ้ยทำไมไม่เข้าอ่ะระเบิดไม่เข้าเลยอ่ะ ว่าไงฮะวิ่งสวนออกมาแล้วยิงเข้าไปโอ้เล่นดีนะเล่นดีนะแต่เออนิดนึงเออนิดนึง เออนิดนึงว่าไงเออนิดนึง เอ เค นั่น เอ เค โอ้โหหลังเข้าอีกหลังเข้าอีกเบอร์สิบเอ็ดจะแจมหรือเปล่าโอ้ยแล้วข้างนอกอย่างนี้ลูกซองแฝดเอ้า โอ้โหจะมาสาบเอา เอ็ม พี สี่สิบ มันกระสุนจะหมดหรือเปล่านะครับ โดนเก็บออกจากเกมไปอีกหนึ่งทีมครับ แต่สวยนะเมื่อกี้ทำสวยนะเบอร์แปดกับเบอร์เก้าครับแล้วเบอร์เก้ากำลังแย่แล้วฮะตัดภาพไปดูเบอร์เก้าโดนเคาะหัวไปอีกหนึ่งแล้วยังไงเขาเข้ามาชาร์จแล้วเขาเข้ามาชาร์จแล้ว แล้วสวนเข้ามาโดนเก็บน็อกดาวน์ไปครับโดนหัวไปนั้นในนัดแรกแล้วลุกขึ้นมาสามคนสามคนว่าไงเขาย้อนเข้ามาข้างหลังอย่างนี้ครับแล้วยังเก็บน็อกดาวน์ไม่ได้ว่าไงครับโดนเก็บน็อกดาวน์ไปหนึ่งครับยังเอาเบอร์แปดไม่ลงครับแล้วเบอร์แปดว่าไงโอ้โหแล้วเหลือคนสุดท้ายด้านบนครับคนสุดท้ายแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหถ้าเก็บคนนี้ที่ลงไปซ้อนด้านล่างได้ผมบอกเลยว่าเกมอาจจะพลิกครับ แล้วเบอร์แปดตอนนี้ครับชุบเพื่อนได้หรือไม่ชุบเพื่อนได้หรือไม่เบอร์สิบเอ็ดมา last kill เบอร์สิบเอ็ดได้ last kill ไปหลอมๆครับ
Lottery kill.
quadra kill ครับเหลือสองคนก็จริงครับแต่ว่ายังอยู่ดีได้ไปห้า kill เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามครับ ใส่กันครับระหว่างบ้านต่อบ้านครับเฮ้ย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 โอ้เสียงเสียงหูจะแตกอะทุกคนแป๊บนึงนะครับ เสียงมันดังพูด เออ ตั้งไอบอลปิดมาครับ โอ้โหแล้ววงอยู่ทางนี้ เบอร์เจ็ดว่าไง เบอร์เจ็ดต้องลงหอด้วย เหลือทีมไหนกันบ้าง <coughs> ดูรายชื่อกันครับ อีรี เอ็ม เอ็น บี ดี ดี เอ ไอ อาร์ ซี บี ซี ดี เจ วี ที จี อันนี้ อาร์ แซด เหลือคนเดียวครับทีมสองคนครับทีมเจ็ดแล้วอีลี่โอ้แล้วนี่ครับเข้ามาชาร์จยังไงครับ โอ้โหแล้วโดนเก็บน็อกดาวน์ไปก่อนหนึ่งแล้วสวนกลับคืนมาได้ครับได้ได้สวนน็อกดาวน์มาหนึ่งน็อกดาวน์ครับ เอ็น เจ็ดสิบเก้า ยิงเข้าไปไม่โดน โอ้โหผมว่าต้องเล็งดีๆหน่อยละ ปาดหัวจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับตี้ของ เอ็ม เอ็น บี โดนเก็บออกจากเกมเรียบร้อยตี้สิบสองเขาเป็นคนดันเข้ามาด้วยนะครับ ตัดไปดูตี้สิบหน่อยครับ โอ้โหอยู่ในโรงงานชิวๆสบายๆเลย แล้วตี้หนึ่งครับโอ้โหอ้อมด้านบนแบบนี้ครับไปเจอกับตี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดยิงฟรีอีสปอร์ตครับยิงโล่งๆแบบนี้เคาะเข้าไปยอมดมหมอกครับยอมดมหมอกครับ ไหวไม่ไหวครับเหลือคนเดียวด้วยฮะขอเก็บแต้มคิวหน่อยครับพันยาก่อนครับยามีเจ็ดครับ ใส่เก็บเสียงครับเขายังน่าจะยังไม่รู้ครับแล้วตี้หนึ่งไปยิงกับใครนั่น พันยาก่อนครับ วี ที จี ครับ วี ที จี เข้าวงครับไม่ไหวครับ วี ที จี ไม่ไหวครับแล้วเรียบร้อยโดนเก็บออกจากเกม เบอร์หนึ่งอยู่ในวงครับ เบอร์หกว่าไงเบอร์หกรูดเข้ามาเก็บโอ้แล้วเรียบร้อย แอล จี ครับ จอห์นเล็กครับโดนเก็บออกจากเกมไป เหลือคนเดียวด้วยนะฮะไปดูเบอร์สามกันครับที่ยิงกับเบอร์หนึ่งอยู่ เบอร์เจ็ดต้องเข้าวงด้วยฮะตรงนี้แย่แล้วด้วยยังศูนย์ kill อยู่ครับ ดี ดี เอ ไอ เนี่ยถือว่าอันตรายครับ อาร์ ซี บี ซี ครับแปด kill ครับโอกาสเข้ารอบสูงสุดๆครับเพราะว่าอยู่ในวงด้วย บอยสอง kill อาร์ แซด ได้ไปสาม kill เหลือสองคนแต่ว่าต้องเข้าวงครับแล้วโดนโถมมาอย่างนี้แล้วเรียบร้อยโดนด้านหลังยิงมา แล้วไม่น่าจะไหวครับเรียบร้อยโดนเก็บออกจากเกมครับ ตีสิบล้มน็อกดาวน์ไปหนึ่งแล้วขับรถเข้ามาพยายามจะเข้าวงครับเบอร์สามยังอยู่ดีแล้วเบอร์สิบจะเข้ามาชาร์จแล้วหล่นลงมาอย่างนี้แล้วพยายามยิงชาร์จเข้าไปแล้วตั้ง ice wall ปิดเข้ามาก่อนเก็บน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับแล้วน็อกดาวน์ไปได้สองเบอร์หนึ่งครับโดนตีวงแตกน็อกดาวน์ไปสามแล้วตัวสุดท้ายปาดเข้ามายังไม่โดนหัวในจังหวะนี้ว่ายังไง ice wall ตั้งเข้าไปได้แล้วเบอร์สามแจมอยู่ในจังหวะนี้เบอร์สามพยายามจะโคบเข้ามาแล้วบอยครับเก็บ อาร์ ซี บี ซี ออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เหลือสองทีมเท่านั้นระหว่างเบอร์สิบกับเบอร์สามแล้วปาไหลระเบิดเข้ามาครับมุม position ของเบอร์สิบน่าจะได้เปรียบกว่าครับแล้วดันเฉยครับบอยครับบอยที่ได้มาอีกสี่ kill ครับโอกาสเข้ารอบก็สูงแล้วครับ แล้วดันเข้ามาครับผมทางด้านของตี้ ดี ดี เอ ไอ ดี ดี เอ ไอ ที่ไม่มีแต้ม kill ต้องเรียกแต้ม kill หน่อยปาดเข้ามาแล้วหัวล้มไปครับผมไฮเปอร์ไฮเปอร์ล้มน็อกดาวน์โอ้โหเก็บสองครับเหลือหนึ่งครับแล้วสวนเข้ามาได้แล้วเรียบร้อยทางด้านของยิงหัวเก็บ kill สุดท้ายไปได้ครับตีบอยครับได้ชัยชนะในรอบที่แบ่งกลุ่มที่กลุ่มที่หกไปได้นะครับอู้ถือว่าสุดยอดนะเขาขับรถเข้าไปชาร์จแล้ว เก็บ สอง ตัวแรกที่อยู่ตรงหินล้มน็อกดาวน์แล้วตั้ง ice wall ปิดไว้ก่อน ปิด position ของตัวที่อยู่ สอง ตัวที่อยู่ด้านไกลของ อาร์ ซี บี อาร์ หรือว่า บี ซี สักอย่างเนี่ย ที่ให้ยิง cover เข้ามาไม่ได้นะฮะแล้วหลังจากนั้นเขาเก็บอีก สอง คนที่อยู่ระยะไกลไป แล้วโดนลุม สองสาม ครับ ก็ยังสามารถเอาชัยชนะเหนือทางด้านของตี้อะไรนะเมื่อกี้เนี้ยอะไร ดี ดี เอ ไอ ไปได้ครับ โอ้ตีบอยเก็บอันดับหนึ่งไปครับ เดี๋ยวมาดูสกอร์รวมกันครับ อันดับหนึ่งครับ ตี้บอยครับ ยี่สิบห้า แต้มครับ อันดับสองตกไปทางด้านของราชบุรีครับ สิบเก้า แต้มครับ อันดับสาม สิบเอ็ด แต้มนะครับ ได้ทางด้านของ ดี ดี เอ ไอ และอันดับสี่มี เก้า แต้ม สอง ทีมครับ เป็น วี ที จี และ อาร์ แซด เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีครับว่า ใครจะเป็นคนเข้ารอบนะ ต้องให้พี่พี่เอ็กเป็นคนดูนะฮะ ดูจากคะแนนคิวหน่อย อันดับสี่เนี่ยฮะได้ไปสามคิว V อันนี้ได้หกคิวครับ วี ที จี นะฮะหกคิวเนาะ แต่ใครได้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีครับ เดี๋ยวแคปคะแนนก่อน